สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพบผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก 77 หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับ3ทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับอยู่ในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกทั้ง3คู่เลยครับมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกครับในเวลา 4 ทุ่มตรงครับวันนี้ครับให้เชียร์ทีมอย่างมาริบอร์ทีมจากสโลเวเนียไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างบีเคียคาร่าครับทีมจากมอลตาสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับคู่นี้นัดแรกเจอกันมาครับปรากฏว่าเสมอไป 1-1 ครับที่บ้านของมาริบอร์ครับแต่ผลงานโดยรวมหลังสุดนะครับทีมอย่างมาริบอร์7นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการไม่แพ้กับใครเลยครับแม้แต่เกมเดียวครับชนะไป2เกมนะครับแต่จะหนักไปทางเสมอถึง5เกมด้วยกันนะครับออกไปเยือน3เกมหลังสุดครับก็ผลงานดีครับไม่แพ้ใครมา3เกมติดต่อกันครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าเหนียวพอตัวนะครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างบีเคียคาร่าซึ่งถือว่า3เกมหลังสุดไม่ดีเอาซะเลยครับไม่ชนะใคร3เกมที่ผ่านมาเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง2เกมด้วยกันครับฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีและก็วัดกันเรื่องของชื่อชั้นแล้วนะครับทีมอย่างมาริบอร์ผลงานอะไรต่างๆก็มีประสบการณ์ในบอลยุโรปมากกว่าครับดังนั้นเกมนี้ครับก็เชื่อว่ามาริบอร์บุกไปเยือนน่าจะสามารถเก็บผลชัยชนะได้คู่นี้เชียร์มาริบอร์ไปได้เลยนะครับคู่ที่2ครับในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับให้เชียร์ทีมอย่างดินาโมบาโตมี่ไปได้เลยครับทีมจากจอร์เจียวันนี้จะเปิดบ้านครับรับการเยือนทีมอย่างตีราน่านะครับทีมจากอัลเบเนียนะครับคู่นี้นะครับนัดแรกเจอกันมาครับที่บ้านของตีราน่านะครับปรากฏว่าเสมอไป1-1ครับเกมนี้นะครับทีมอย่างดินาโมบาโตมี่ผลงานโดยรวมช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ5เกมหลังสุดลงเล่นชนะไป2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1เกมแต่อย่างไรก็ตามครับจุดเด่นของพวกเขาทีเด็ดของพวกเขาอยู่ตรงที่เกมในบ้านเลยครับเพราะว่าเล่นในบ้าน4นัดหลังสุดชนะคู่แข่งไป3เกมแล้วก็เสมอไป1แล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับตลอด4เกมที่ผ่านมาในการเล่นในบ้านตัวเองครับเรียกได้ว่าเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างตีราน่าซึ่ง5นัดหลังสุดในการลงเล่นก็ฟอร์มกลางๆเหมือนกันครับชนะไป2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1ครับแต่อย่างไรก็ตามครับเข้าไปดูผลงานในการลงเล่นรายการนี้ครับรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกปรากฏว่าทีมอย่างตีราน่านะครับยังไม่เคยชนะใครได้เลยครับในการเล่นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกครับดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ ดังนั้นเกมคู่นี้ครับถือว่าเป็นบอลสูสีกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามทีมอย่างดินาโมบาโตมี่ครับผลงานในบ้านถือว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้ก็เชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้คู่นี้เชียร์ดินาโมบาโตมี่ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 01:45 น.นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเดอรี่ซิตี้ทีมจากไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเป็นทีมอย่าง HB ทอชาร์ปครับทีมนี้มาจากหมู่เกาะแฟโรครับสำหรับคู่นี้นะครับความน่าสนใจของทีมอย่างเดอรี่ซิตี้ครับ5นัดหลังสุดฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะชนะคู่แข่งไป2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมแต่อย่างไรก็ตามสถิติในการเล่นในบ้านก็ยังดีอยู่นะครับเพราะเล่นในบ้านครับ6เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป4นัดเสมอไป2ไม่แพ้กับใครครับฟอร์มในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างทอชาร์ปซึ่ง4นัดหลังสุดผลงานการเล่นไม่ดีครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2เกมครับสถิติออกไปเยือน3เกมหลังสุดก็ไม่ดีเลยครับไม่ชนะใครมาเลยนะครับตลอด3เกมที่ผ่านมา ดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างเดอรี่ซิตี้ไปได้เลยครับประสบการณ์ชื่อชั้นดีกว่าแถมเล่นในบ้านช่วงหลังนี้ถือว่าดีด้วยเกมนี้น่าจะสามารถชนะได้นะครับคู่นี้เชียร์เดอรี่ซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับอยู่ในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกทั้ง3คู่เลยครับคู่แรกครับ4ทุ่มเชียร์มารีบอร์คู่ที่2ครับ4ทุ่มครึ่งเชียร์ทีมอย่างดิโมบาโตมีและปิดท้ายคืนนี้ครับ ตี 1:45 เชียร์เดอรี่ซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของไซด์ก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ